สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโฟกัสพาดูรถนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้พาทุกคนมาดูรถนะ เพราะว่าวันนี้เรามีอาจารย์ของที่โรงเรียนนะคะ มาซื้อรถที่เต็นท์เรา นี่คราวนี้วันนี้ก็เลยอยากจะมาสัมภาษณ์ครูหมีนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นของครูหมีที่เลือกรถที่เต็นท์เนี่ยเพราะว่าอะไร
ก็ครูอะไปดูมาหลายเต็นท์แล้วล่ะแต่ว่าก็ยังไม่พอใจพอดีหลานชายก็แนะนำหลานชายก็เป็นแบบว่าอยู่โซนฮอนด้านะก็แนะนำมาว่ามีรุ่นพี่อยู่แถวประเวศแล้วก็มีร้านตรงเนี้ยพอใจมากรถดีคุณภาพดีแล้วก็ ไฟแนนซ์ก็โอเคนะเรามาดูวันอาทิตย์ เรามาดูวันอาทิตย์ก็สามารถที่จะบริการได้แบบทันใจมาก ดู
ก็คือมาวันอาทิตย์แต่ว่ายัง
ค่ะ
จัดไฟแนนซ์เลย
บริการได้ดี
ใช่ใช่บริการได้ดีจัดไฟแนนซ์วันนั้นเลยคือไม่ต้องรอให้ถึงวันถัดไปคือครูเนี่ยช้าอยู่ที่ครูเนี่ย
จัดไฟแนนซ์วันนั้นเลย <laughs> แต่พอได้ครบเอกสารปุ๊บก็อนุมัติเลย
อนุมัติเลย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
แล้วครูมีความรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้มารับรถแล้ว
ก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะได้รถใหม่เพราะว่าจากปกติก็ใช้รถคันเดิมอยู่นะใช้รถคันเดิมก็ประมาณ20กว่าปีแล้ว ยี่สิบกว่าปีก็เกือบเท่าอายุของโฟกัส
<laughs> สอนกันมานาน
สอนกันมานานก็ใช้ตรงนี้ก็คือรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนบ้าง อยากเปลี่ยนเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีก็ใกล้เกษียณแล้วนะปกติครูก็ไปดูที่ไหนแล้วก็กลัวโดนหลอกอีกนะเวลาเราไปไหนว่าอย่างผู้หญิงไปเนี่ยหลอกนั่นนี่นี่นู่นคือคนขายเนี่ยไฟแนนซ์คือ
ใช่ใช่ใช่ แต่อันนี้มือโปรมาด้วย
ใช่คือเขาอย่างเราไปดูอย่างผู้หญิงเราไปดูเราดูเครื่องไม่เป็น
อ่า
เราก็ต้องเอาคนที่รู้จักมาดูแล้วก็นี่ก็แนะนำกันหลายๆทอดว่ามาดูร้านนี้โอเค เนี่ย
ครับผม
ก็บังเอิญมาเจอโฟกัสพอดี
อ่า
ตรงนั้นแหละก็
ครับผม
ที่มาของ
ได้สบายใจได้ครับ
ที่มาของรุทุยเอาใหม่ <laughs> ที่มาของลูกศิษย์หวังขายครูนะคะนี่ครูขายแบบการเรียนให้แล้วไงวิชาความรู้ต่างๆนานาวันนี้ก็ได้เอามาใช้หมายถึงใช้ขายครูนะคะ
อืม
อีกหนึ่งที่
อืม อืม
ก็อวยพรคุณครูหน่อยแล้วกัน
อืม
เนาะ
ค่ะก็ขอให้ครูใช้รถคันนี้นะคะ ได้ยาวๆนานๆเลย
ค่ะ
เพราะว่ารถที่แต่เนี่ยมีคุณภาพอยู่แล้วครูไม่ต้องห่วงแล้วก็รับประกันด้วย
โอเคค่ะ ค่ะ
ป๊าป๊าทำเองทุกคัน
แล้วก็ ได้ป๊าป๊าเลือกรถมาดีมากไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำหรืออะไรอย่างนี้ไม่มีเลยแล้วก็ขอให้ครูนะคะ
ค่ะ อืม
สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็ที่หนูจะกลับไปเยี่ยมเซนโยนะ
โอเค ได้ค่ะโอเค
<laughs>
อืม
อ่ะไป
ก็เดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวครูก็จะแนะนำเพื่อนครูที่เขาอยากจะได้รถใหม่ก็จะแนะนำมาเต็นท์นี้นะคะอย่างน้อยเป็นเต็นท์ลูกศิษย์เราพูดคุยกันได้
ครับยินดีครับยินดีครับ ยินดีครับ
นะอย่างน้อยโฟกัสก็จะได้หลอกขายครูอีก
อุ้ย <laughs> โอเค
อย่าไปบอกใครเชียว
อ่ะงั้นเดี๋ยวถ่ายรูปส่งมอบรถให้คุณครูขอบคุณนะครับขอบคุณคุณครูด้วยขอบคุณคุณครูด้วย
ขอบคุณค่ะ